ป้าทอดปลาจ้ะทอดปลานิล เดี๋ยวป้าจะทำ ปลานิลทอดราดซอสฉู่ฉี่จ้า นี่จ้า ปลาป้าทอดแล้วนะ เดี๋ยวป้าจะไปผัดพริกราดนะ ก็จะมี พริกแกงคั่ว แล้วก็ใบมะกรูดซอยฝอย ก็พริกชี้ฟ้าแดงพริกฟ้าแดงหั่น แล้วก็เครื่องปรุงก็มีน้ำปลา น้ำตาล ผงปรุง ซอสฝาเขียว เดี๋ยวไปดูป้าผัดนะ ผัดพริก ค่อยๆผัดไปจ้ะ ใจเย็นๆ เปิดแรงไม่ได้ ก็จะชิงไหม้แล้วก็ จะฉุนเราด้วย ไฟเบาเราก็จะ ช้าเราหน่อย แต่เราจะไม่ฉุนมาก บางคนเขาเอาพริกผัดกับน้ำมันนะ แต่เขาก็บอกว่าฉู่ฉี่ปลา แต่ถ้าเป็นโบราณเขาต้องเอาพริกผัดกับกะทิเนาะ เขาถึงจะเรียกว่าฉู่ฉี่ปลาเนาะ อย่างนั้นเขาเรียกว่าปลาราดพริกเนาะ ป้าไม่ได้ว่าใครนะ แต่ป้าคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นเนาะ แล้วแต่นะ แล้วแต่ใครจะตั้งชื่อเนาะ แต่ถ้าโบราณจริงๆอะ ฉู่ฉี่ก็ต้องผัด พริกแกงกับกะทิเนาะ ใส่น้ำมันไอ้น้ำปลาลงไปแล้วนะ พริกหอมแล้ว ก็จะใส่ กะทิจ้ะ ใส่กะทิลงไป พอขลุกขลิก ตามด้วยซอสปรุงจ้ะ ฝาเขียวนะ ฝาเขียว1ช้อน ฝาเขียว1ช้อน ป้าเปิดไฟแรงไม่ได้หรอกเตาฟู่เนี่ย เขาจะไหม้อย่างเดียวแล้วไฟมือก็จะไหม้อย่างเดียว ต้องคอยคนอยู่ตลอด ผงปรุงจ้ะ ช้อนนี่ ช้อนน้อยเนี่ย ใส่น้ำเปล่าลงไป2ช้อน จะข้นไป น้ำตาลจ้ะ น้ำตาล เท่ากับ1ช้อนโต๊ะนะ2ช้อนเนี่ยเท่ากับ1ช้อนโต๊ะ ช้อนชา2ช้อนชาพูนก็เท่ากับ1ช้อนเนี่ย ใบมะกรูดจ้ะ พริกแกงจ้ะ ขอเติมน้ำอีกหน่อย เดี๋ยวจะราดปลาไม่ทั่ว ชิมกันนะ เครื่องน้อยๆไม่ได้ใส่เครื่องเยอะเนาะ ทำง่ายๆ ทำง่ายๆ ครัวป้าพิมพ์ทำอาหารง่ายๆอาหารบ้านๆชิมหน่อย เค็มจ้ะ เผ็ดมากเลย เผ็ดมากเลย มาดราม่ากันอีกเด้อ ป้าจะขอเติมน้ำตาลอีกนิด ช้อนน้อยเนี่ยไม่ใช่ช้อนใหญ่นะเนี่ยช้อนเล็กๆเนี่ย ก็ค่อยปรุงแล้วก็ชิมแล้วเราก็ปรุงแล้วไม่ถูกใจเราเราก็ปรุงนะ เดี๋ยวไปดูป้าจะตักใส่จาน ป้าจัดจานแล้วนะ นี่ป้าจะราดหัวกะทินะจ๊ะ ราดหัวกะทิได้จ้ะ นิดหน่อย กะทินี่ ตั้งสุกแล้วนะ ถ้าใครต้องการให้ข้นก็เคี่ยวอีกหน่อยนะ นี่ป้าไม่ได้เคี่ยว ประมาณนี้นะจ๊ะ ถ้าถูกใจหรือชอบช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะ ขอบใจนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า